มาลองเสียง เพราะว่าเอาเสียงสดแล้วมื้อนี้เพราะว่าตู้เฮาก็บ่ได้เอามาพี่น้องสิให้เป็นนักร้องแทนเอื้อยนี่มันสิคุ้มได้ส่ำใดนี่ไม่แสเตรียมใส่พร้อม มาเลยเร็วๆคันร้องได้นี่วันที่ยี่สิบสองนี่ไปน้ำเอื้อยนี่ทาโพนี่เอาเท่าใดถนัดเท่าใดเอามาโหลดมาลองให้เอื้อยหน่อยสิ
เดี๋ยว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 
มาหันหน้ามาพี่หันมาดีๆเอาทางนี้แล้วมันจะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบรินนี่นี่นะตู้บรินของเจ้าโอ้ยโม่นี่โม่
ไอเทศไทย
โม่สิเฮ็ดเวียกโลกเอ้า
ใส่ว่าสั่งเขา
โอ้เหมือนคนเด้พี่น้อง
เอาแต่ทำอิฐบ่
อันบ่มีดนตรีหนาสิบ่ติดลิขสิทธิ์นะพ่อลองโหลดจักหน่อยจักท่อนจักใดเออแต่ทำอีทโหลดเอาลองเสียง
เอาแต่ทำอิฐบ่
คิด
คิดเห็นใจแฟนใหม่อยู่บ่
ลองเอาคีย์มันโหลดเด้อจังสำบาย้
ฮู สึกบ่มีคนน้อย
น้อย
ใจ
บัดฮีดก็ฮีดนำเขา
ใจว่าสั่งแต่เลิกจากเขา
เอาเลยเลยเลย
แล้วก็ไปเว้ากับเขาตอนใดฮู้จักแบบใด
ลองดังๆ
ฐานะใดบอกน้องได้บ่ปานนั้นว่าบ่ขอผมขอพอปานนั้นขอบ่ไปวนวายแล้วพัดเห็นไปเม้นหูปเขา แล้วพัดแซดไปเว้ากันอยู่หลายมาเว้าแบบทักทาย คิดอยู่บ่ใจแฟนใหม่ก็หวงเป็นบ่คือดอกมาบอกน้องสาวว่าเลิกบ่เศร้าก็บ่ต้องไปเว้ากัน แล้วคันน้องไปเห็นจังซั้นเจ้าฮับได้บ่ฮักกันหลายผัดเลิกเฮ็ดหยัง คือบ่เว้าคือบ่คบกันต่อคบกับน้องแล้วก็ควรพอบ่ต้องเว้านำเขา มันบ่มีไผอยากให้แฟนไปเว้ากับแฟนเก่าใส่ว่าสั่งเขาพัดกลับไปเว้ากับเขาตอนใดคันบ่ได้คิดหยังพัดคือต้องกลับไปเว้ากันใหม่คันเป็นน้องอ้ายสิคือจั่งใดหรือว่าเจ้าฮับได้คันน้องเฮ็ดจั่งซี้พอแล้ว
ตบมือสุดๆให้แน่
พอแล้วติ
เสียงพลังแผ่ว แต่ว่าเสียงน้ำอ่า เสียงใหญ่ดีพี่น้อง เสียงใหญ่กว่าเอื้อยม่วนกว่าเอื้อยอยู่
เป็นหวัดเนาะ
<laughs> เสียง เสียงนางไผ่นี่อาจสิม่วนกว่าเอื้อยพี่น้อง ถ้าเราซ้อมซ้อมไปเรื่อยๆ เพราะว่าสาวสุปรีเป็นคนที่เสียงน้อย เสียงน้อย แล้วก็เสียงฮ้อง เสียงน้อยเสียงฮ้องเสียงแหลมพี่น้อง ถ้าบ่เอาอีหลีก็คือว่าบ่ม่วนว่าซั่นซะ แต่นางนี่สิเป็นคนเสียงใหญ่แน่ น้ำหนักเสียงต้องให้มา บ่ให้มันเบาหลายบ่ให้มันแผ่วหั้นเดะ เราควบคุมควบคุมเสียงมันให้มันได้
เจ็บคอ
เวลาเราร้องใส่ดนตรี
เป็นหวัด
ใส่ไมค์มันก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งพี่น้อง อันนี้คือเสียงสดนะคะ รอติดตามชมตอนต่อไปพี่น้องกำลังสิเฮ็ดช่องให้นาง แต่ว่าโทรศัพท์หั้นความจำเต็ม มันเก่าแฮงโทรศัพท์นี่ ต้องได้ลงทุนแหน่ซื้อใหม่อีกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอันนี้ขั้นตอนแรกคืออยากอยากปล่อยลงไปซะก่อน แล้วเราจั่งค่อยซื้อใหม่หั้นนะเราหาเงินได้ ฮะ